สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ พบกันเหมือนเดิมนะครับ กับช่องพระเครื่องทั่วไทย ตั้วพระเครื่องหรือว่าตัวเฮียพระเครื่องนะครับ อ่าวันนี้นะครับ วันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ วันนี้นะครับ จัดราคาอยู่ที่องค์ละ สองร้อย บาทนะครับ สององค์สามร้อยนะครับ สี่องค์ห้าร้อยนะครับ จะ ส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับใครซื้อองค์เดียวนะครับ ย้ำนะครับ ใครซื้อองค์เดียวนะครับ ขอค่าส่ง ห้าสิบ บาทก็จะเป็น สองร้อยห้าสิบ นะครับ อ่ะ เราเริ่มกันเลยดีกว่า เอ๊ะ ทำเหรียญพ่อกัน พ่อกันเนื้อเงินลูกค้าไม่รับของหายไปไหนเนี่ย ผมจะขาย หนึ่งพัน เอา เอาไปวางไว้ไหนวะเนี่ย อ้าว เอ้ย อ้าว หาไม่เจอไปแล้ว ว่าจะเอามาลง หนึ่งพัน อ่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ องค์ละ สองร้อย นะครับ สององค์สามร้อย สี่องค์ห้าร้อย ใครซื้อองค์เดียวขอค่าส่ง ห้าสิบ บาทเหมือนเดิมนะครับ อ่า เริ่มองค์ที่หนึ่งนะครับ นี่นะครับ เป็นสมเด็จขาโต๊ะนะครับ ลงรักน้ำเกี้ยงนะครับ ไม่ทราบหลวงพ่ออะไรนะครับ นี่องค์นี้นะครับ องค์ที่หนึ่ง องค์ต่อไปครับ องค์ที่สองก็จะเป็นพระปิดตาเนื้อผงนะครับ จุ่มรักปิดทองนะครับ นี่นะครับ เก่าๆนะครับ องค์นี้นะครับ องค์ที่สองนะครับ องค์ต่อไปครับ องค์ที่สามขอเป็นขุนแผนหลวงปู่ทิมนะครับ นี่หลังตะกรุดนะครับ องค์นี้องค์ที่สาม องค์ต่อไปครับ องค์ที่สี่ก็จะเป็นบางขุนพรหมนะครับ ขออนุญาตแป๊บนึงนะครับ อ่ะ องค์ที่สี่นะครับ จะเป็นบางขุนพรหมนะครับ พิมพ์เส้นได้นะครับ นี่นะครับ บางขุนพรหมพิมพ์เส้นได้นะครับ องค์นี้นะครับ องค์ที่สี่นะครับ ต่อไปครับ องค์ที่ห้านะครับ นางพญานะครับ พิมพ์เข่าตรงนะครับ องค์นี้นะครับ องค์ที่ห้านางพญาพิมพ์เข่าตรง องค์ต่อไปครับผม องค์ที่หกก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่หมุนนะครับ เนื้อทองแดงนะครับ นี่นะครับ เหรียญหลวงปู่หมุน เนื้อทองแดงองค์นี้นะครับ องค์ที่หก องค์ต่อไปครับ องค์ที่เจ็ดนะครับ ก็จะ เป็นเหรียญอัปปะก้าหลวงพ่อคูณนะครับ นี่นะครับ องค์นี้นะครับ องค์ที่เจ็ดนะครับ องค์ต่อไปครับ องค์ที่แปดนะครับ อ่า พระรอดนะครับ พระรอดพิมพ์ใหญ่นะครับ นี่ องค์นี้นะครับ องค์ที่แปด ไปไวหน่อยนะครับ เพราะพระมีเยอะนะครับ อ่า องค์นี้นะครับ องค์ที่แปด องค์ต่อไปครับผม องค์ที่เก้าก็จะเป็นสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ปกโพนะครับ นี่ครับ ครับไข่นะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่เก้า องค์ต่อไปครับองค์ที่สิบนะครับอ่าหลวงพ่อเงินนะครับพิมพ์ชาวบ้านนะครับนี่นะครับเนื้อดินนะครับจุ่มรักนะครับแล้วก็ปิดทองนะครับนี่เป็นเนื้อดินนะครับนี่นะครับ องค์นี้องค์ที่สิบนะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่สิบเอ็ดก็จะเป็นพระพุทธชินราชใบเสมานะครับแต่เป็นเนื้อว่านนะครับเนื้อว่านหน้ากากหน้ากากกระไหลทองนะครับหน้ากากกระไหลทองนะครับพิมพ์ใหญ่นะครับนี่ น่าจะออกวัดวัดออกกุสุโขทัยอะไรประมาณนั้นนะครับอ่าองค์นี้องค์ที่สิบเอ็ดนะครับนี่นะครับ สะสมได้นะครับนานๆจะเจอ แต่ผมก็ได้มานะครับได้มาชุดหนึ่ง อ่าต่อไปนะครับองค์นี้นะครับองค์ที่สิบสองจะเป็นพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะพิมพ์เล็กแช่น้ำมนต์นะครับนี่นะครับ องค์นี้นะครับองค์ที่สิบสอง องค์ต่อไปครับ องค์ที่สิบสามนะครับหลวงปู่ทวดนะครับ เนื้อว่านนะครับจุ่มรักปิดทองนะครับองค์นี้นะครับองค์ที่สิบสามนะครับ นี่ องค์ต่อไปครับองค์ที่สิบสี่นะครับ อ่ะเหมือนกันหลวงพ่อเงินนะมี นะครับยังเหลืออีกอีกหนึ่งองค์นะครับนี่นะครับพิมพ์ชาวบ้านนะครับได้มาคู่หนึ่งนะครับนี่เมื่อกี้เบื่อเลขสิบอ่ะวันนี้อันนี้องค์ที่สิบสี่นะครับอ่าใครจะรับคู่เชิญเลยนะครับ ต่อไปครับสิบห้านะครับก็จะเป็นพระกุวัดสามปื้มนะครับพิมพ์ใหญ่นะครับนี่นะครับองค์นี้นะครับองค์ที่สิบห้า องค์ต่อไปครับองค์ที่สิบหกนะครับ หลวงพ่อเงินเนื้อดินนะครับพิมพ์นิยมนะครับนี่องค์นี้นะครับองค์ที่สิบหกนะครับหลวงพ่อเงินนะครับเนื้อดินนะครับ นี่นะครับ องค์ต่อไปเลยนะครับองค์ที่สิบเจ็ดนะครับก็จะเป็นพระซุ้มกอพิมพ์ใหญ่ไม่มีกระหนกข้างนะครับ นี่นะครับพระซุ้มกอพิมพ์ใหญ่ไม่มีกระหนกข้างองค์นี้องค์ที่สิบเจ็ด องค์ต่อไปครับองค์ที่สิบแปด สิบเก้านะครับนี่สิบแปด สิบเก้านะครับเป็นเหรียญเก่าปีลึกนะครับเนื้อทองแดงทั้งคู่นะครับนี่ องค์นี้องค์ที่สิบแปด สิบเก้านะครับ ต่อไปครับองค์ที่ยี่สิบก็จะเป็นสมเด็จหลวงปู่บุญนะครับผงยาลงรักนะครับนี่องค์นี้องค์ที่ยี่สิบ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่ยี่สิบเอ็ดนะครับจะเป็นหลวงพ่อปานขี่ไก่นะครับนี่นะครับหลวงพ่อปานพิมพ์ขี่ไก่นะครับองค์นี้นะครับองค์ที่ยี่สิบเอ็ด องค์ต่อไปครับองค์ที่ยี่สิบสองก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อเพชรวัดเกาะพะงันนะครับ องค์นี้ยี่สิบสองนะครับ องค์ต่อไปครับยี่สิบสามก็จะเป็นบางขุนพรหมพิมพ์ใหญ่นะครับนี่นะครับ ยี่สิบสามนะครับบางขุนพรหมพิมพ์ใหญ่ องค์ต่อไปครับองค์ที่ยี่สิบสี่นะครับ เอาอะไรนี่ดีกว่าหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับนี่นะครับองค์นี้องค์ที่ยี่สิบสี่นะครับหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับนี่ผิว ออกสางเงินหรือพายเงินนะครับนี่นะครับ องค์ต่อไปครับองค์ที่ยี่สิบห้าอันนี้ก็จะเป็นพระคล้ายๆหลวงพ่อปานนะครับนี่ของพระครูสลอดหรือเปล่าไม่มั่นใจหรือว่าหลวงปู่เผือกหรือว่า ออกวัดอื่นนะครับหรือหรือหลวงปู่ภูว่าก็ไม่รู้นะครับเนื้อสไตล์เดียวกันนะครับองค์นี้องค์ที่ยี่สิบห้า ต่อไปครับยี่สิบหกนะครับจะเป็นเหรียญหล่อเก่าๆไม่ทราบที่นะครับนี่องค์นี้นะครับยี่สิบหกนะครับเหรียญหล่อเก่าๆไม่ทราบที่ องค์ต่อไปครับองค์ที่ยี่สิบเจ็ดก็จะเป็นพระปิดตาเนื้อผงคุกลักปิดทองนะครับ อ่าใครทราบที่จัดไปเลยนะครับพระลึกลับนะครับองค์นี้องค์ที่ยี่สิบเจ็ด องค์ต่อไปครับองค์ที่ยี่สิบแปดนะครับจะเป็นนางพญาพิมพ์อกนูนเล็กนะครับ อ่านี่นะครับยี่สิบแปดนะครับนางพญาพิมพ์อกนูนเล็กนะครับ องค์ต่อไปครับผมองค์ที่ยี่สิบเก้าก็จะเป็นสมเด็จวัดระฆังนะครับหลังตาชัดนะครับนี่องค์นี้นะครับองค์ที่ยี่สิบเก้า องค์ต่อไปครับองค์ที่สามสิบนะครับก็จะเป็นเหรียญปู่ทวดหัวโตนะครับอ่ะสามสิบ สามเอ็ดนะมีสองเหรียญนะครับนี่สามสิบนะครับเหรียญปู่ทวดหัวโตนะครับรุ่นแรกนะครับองค์นี้องค์ที่สามสิบองค์นี้องค์ที่สามสิบเอ็ดนะครับผิวก็จะลุ้งหน่อยนะครับนี่มีสององค์นะครับสามสิบ สามเอ็ด อ่าต่อไปสามสิบสอง อ่าสมเด็จวังหน้านะครับนี่นะครับสมเด็จวังหน้าพิมพ์สองหน้านะครับพิมพ์ใหญ่นะครับเนื้อสีดำนะครับองค์นี้องค์ที่สามสิบสอง องค์ต่อไปครับสามสิบสามก็จะเป็นเหรียญยี่สิบห้าศตวรรษนะครับเนื้อทองแดงนะครับนี่นะครับองค์นี้องค์ที่สามสิบสาม องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่สามสิบสี่นะครับ อ่าสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ดีกว่านี่องค์นี้องค์ที่สามสิบสี่นะครับสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ องค์ต่อไปครับ องค์ที่สามสิบห้าก็จะเป็นบางขุนพรหมพิมพ์สังคติมีหูนะครับนี่กรุใหม่นะครับบางขุนพรหมสังคติมีหูองค์นี้องค์ที่สามสิบห้า องค์ต่อไปครับองค์ที่สามสิบหกก็จะเป็นสมเด็จวังหน้านะครับเนื้อสีแดงนะครับนี่นะครับองค์นี้องค์ที่สามสิบหกนะครับ องค์ต่อไปครับสามสิบเจ็ดก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะครับ นี่องค์นี้นะครับสามสิบเจ็ดเนื้อทองแดงนะครับ องค์ต่อไปครับองค์ที่สามสิบแปดนะครับจะเป็นนางพญาพิมพ์เข่าโค้งนะครับนี่เนื้อสองสีนะครับ นี่องค์ละสองร้อยนะครับสององค์สามร้อย สี่องค์ห้าร้อยนะครับใครซื้อองค์เดียวขอค่าส่งห้าสิบบาทนะครับองค์นี้องค์ที่สามสิบแปดแล้วนะครับ ต่อไปครับองค์ที่สามสิบเก้าก็จะเป็นปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะครับจัมโบ้ใหญ่นะครับแช่น้ำมนต์นะครับนี่องค์นี้นะครับองค์ที่สามสิบเก้า องค์ต่อไปครับองค์ที่สี่สิบนะครับเอาหลวงพ่อเงินขาโต๊ะนะครับนี่นะครับองค์นี้องค์ที่สี่สิบนะครับหลวงพ่อเงินขาโต๊ะนะครับหล่อโบราณนะครับนี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่สี่สิบเอ็ดนะครับอ่าสมเด็จวัดระฆังเจดีย์ใหญ่นะครับนี่มวลสารนะครับแน่นๆนะครับองค์นี้องค์ที่สี่สิบเอ็ด องค์ต่อไปครับสี่สิบสองนะครับเป็นสมเด็จหกชั้นวัดเกตนะครับลงรักปิดทองด้วยนะครับองค์นี้นะครับองค์ที่สี่สิบสอง องค์ต่อไปครับองค์ที่สี่สิบสามนะครับจอบใหญ่หลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับนี่นะครับองค์นี้นะครับองค์ที่สี่สิบสาม องค์ต่อไปนะครับองค์ที่สี่สิบสี่นะครับ อ่ะนี่ดีกว่าชินราชใบเสมานะครับพิมพ์ฐานสูงนะครับ อันนี้จะเป็นเนื้อเปียกทองคำนะครับนี่เป็นพระกุเนื้อเปียกทองคำนะครับสี่สิบสี่ สี่สิบห้าก็จะเป็นชินเงินนะครับ อ่าเป็นเนื้อชินเงินนะครับนี่ ใครจะรับคู่เชิญเลยนะครับ องค์ต่อไปครับองค์ที่สี่สิบหกนะครับเป็นเต่าหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับนี่นะครับองค์นี้องค์ที่สี่สิบหก องค์ต่อไปครับองค์ที่สี่สิบเจ็ดนะครับ วัดระฆังพิมพ์ฐานแซมครับผมอ่านี่นะครับองค์นี้องค์ที่สี่สิบเจ็ดแล้วนะครับ องค์ต่อไปครับองค์ที่สี่สิบแปดนะครับจะเป็นเหรียญหลวงพ่อท่านเขียวนะครับเนื้อ เนื้อชุบทองนะครับนี่องค์นี้องค์ที่สี่สิบแปด หมายเลขต่อไปครับสี่สิบเก้านะครับเหรียญเสมานะครับหลวงพ่อชะไหนนะครับนี่นะครับเหรียญเสือหัวขาดนะครับหลวงพ่อชะไหนนะครับเนื้อทองแดงนะครับองค์นี้องค์ที่สี่สิบเก้า องค์ต่อไปครับองค์ที่ห้าสิบนะครับนางพญาพิมพ์เข่าตรงนะครับนี่เนื้อสีดำนะครับองค์นี้องค์ที่ห้าสิบแล้วนะครับองค์ละสองร้อยบาทนะครับสององค์สามร้อยนะครับสี่องค์ห้าร้อยนะครับใครยังไม่รู้ช่องทางการติดต่อนะครับศูนย์เก้าหก หกหกหนึ่ง สี่แปดสี่แปดนะครับทักทายกันมาได้เลยนะครับ อ่าไปกันต่อเลยนะครับกับองค์ที่ห้าสิบเอ็ดนะครับจะเป็นสมเด็จบางขุนพรหมพิมพ์เจดีแหวกม่านนะครับนี่นะครับ ไม่ค่อยได้เจอนะครับพิมพ์นี้นะครับห้าสิบเอ็ดนะครับ ต่อไปครับห้าสิบสองปิดตาเนื้อสำริดนะครับเก่าๆองค์เล็กๆนะครับไม่ทราบที่นะครับนี่องค์นี้องค์ที่ห้าสิบสอง องค์ต่อไปครับองค์ที่ห้าสิบสามก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อคงเนื้อปากก้านะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่ห้าสิบสามนะครับ องค์ต่อไปครับองค์ที่ห้าสิบสี่เป็นพระกุกำแพงเพชรนะครับนี่นะครับ เขี้ยวงูหรือเปล่าที่เขาเรียกกันพระกุเขี้ยวงูหรือเปล่าไม่มั่นใจนะครับองค์นี้องค์ที่ห้าสิบสี่ องค์ต่อไปครับองค์ที่ห้าสิบห้านะครับอ่าวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับนี่ คราบแป้งนะครับแกะน้ำมันตังอิ้วมีคราบแป้งขึ้นมานะครับองค์นี้องค์ที่ห้าสิบห้า องค์ต่อไปครับองค์ที่ห้าสิบหกนะครับก็จะเป็นสมเด็จไซเกอร์นะครับ นี่นะครับห้าสิบหกนะครับสมเด็จไซเกอร์นะครับ ต่อไปครับห้าสิบเจ็ดนะครับ อ่าหลวงปู่เผือกพิมพ์ขุดสะเล็กนะครับลงรักนะครับนี่นะครับองค์นี้องค์ที่ห้าสิบเจ็ดนะครับ องค์ต่อไปครับ องค์ที่ห้าสิบแปดนะครับเป็นหลวงปู่ทวดเตารีดปีศูนย์ห้านะครับอ่าองค์นี้องค์ที่ห้าสิบแปดแล้วนะครับนี่นะครับ องค์ต่อไปครับผมองค์ที่ห้าสิบเก้านะครับอ่าห้าเก้าหกสิบนะครับนี่เป็นพระวัดพับนะครับพิมพ์วันทานะครับหรือว่าพิมพ์ยืนนะครับนี่นะครับพิมพ์พนมมือนะครับองค์นี้องค์ที่ห้าสิบเก้าเนื้อจะเข้มนะครับองค์ที่หกสิบเนื้อก็จะออกขาวๆนะครับ อ่าใครจะรับคู่จัดไปครับ ต่อไปครับหกสิบเอ็ดนะครับก็จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับนี่นะครับเป็นไม่รู้กุไหนนะครับนี่นะครับ องค์นี้องค์ที่หกสิบเอ็ด องค์ต่อไปครับองค์ที่หกสิบสองนะครับนางพญาพิมพ์สังคติเนื้อสีดำนะครับนี่สวยๆเลยนะครับองค์นี้องค์ที่หกสิบสองนะครับ นี่ สวยงามมาก ต่อไปครับหกสิบสามนะครับบางขุนพรหมพิมพ์ใหญ่นะครับนี่องค์นี้องค์ที่หกสิบสามนะครับบางขุนพรหมพิมพ์ใหญ่ องค์ต่อไปครับองค์ที่หกสิบสี่นะครับจะเป็นพระกุนาดูนนะครับพิมพ์ใหญ่นะครับเนื้อดินนะครับนี่นะครับองค์นี้องค์ที่หกสิบสี่ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่หกสิบห้า จะเป็นเหรียญ ผู้ชนะของหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับนี่นะครับเหรียญชุบทองครับองค์นี้องค์ที่หกสิบห้า ต่อไปครับหกสิบหกก็จะเป็นพระปิดตาเนื้อตะกั่วนะครับอ่านี่นะครับหกสิบหกนะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่หกสิบเจ็ดนะครับพระรอดนะครับพระรอดพิมพ์ใหญ่อีกหนึ่งองค์นะครับนี่นะครับองค์นี้นะครับองค์ที่หกสิบเจ็ด องค์ต่อไปนะครับองค์ที่หกสิบแปดก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่หมุนนะครับนี่นะครับเนื้อทองแดงนะครับ หกสิบแปด องค์ต่อไปครับองค์ที่หกสิบเก้าก็จะเป็นเหรียญ หลวงพ่อธรรมจักรเนื้อตะกั่วรองพิมพ์หลวงปู่สุขปลุกเสกพิเศษนะครับนี่มีพิมพ์รัศมีอยู่ด้านหลังนะครับนี่องค์นี้องค์ที่หกสิบเก้า ต่อไปนะครับองค์ที่เจ็ดสิบนะครับอ่าบางขุนพรหมพิมพ์ใหญ่อีกหนึ่งองค์นะครับองค์นี้องค์ที่เจ็ดสิบนะครับองค์ละสองร้อยบาทนะครับสององค์สามร้อยนะครับสี่องค์ห้าร้อยนะครับใครซื้อองค์เดียวนะครับมีค่าส่งนะครับห้าสิบบาท อ่าใครซื้อองค์เดียวก็จะสองร้อยห้าสิบ อ่ะต่อไปเจ็ดสิบเอ็ดจะเป็นเหรียญหล่อเก่าๆไม่ทราบที่นะครับนี่นะครับองค์นี้นะครับองค์ที่เจ็ดสิบเอ็ด องค์ต่อไปครับเจ็ดสิบสองอ่าหลวงปู่ทวดนะครับนี่เหลืออีกหนึ่งองค์นะครับเนื้อว่านนะครับในพิมพ์ใหญ่ปีเก้าเจ็ดซองเดิมๆนะครับองค์นี้องค์ที่เจ็ดสิบสอง องค์ต่อไปครับองค์ที่เจ็ดสิบสามนะครับก็จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อทบหน้าฝรั่งนะครับนี่นะครับ เจ็ดสิบสามแล้วนะครับ นี่อุดกิ่งนะครับแล้วก็ตอกเก้าหนึ่งนะครับเจ็ดสิบสาม ต่อไปครับเจ็ดสิบสี่นะครับก็จะเป็นเหรียญชินราชนะครับอ่า นี่นะครับเหรียญชินราชนะครับชุบทองหลังตัวหนังสือสามแถวนะครับ เจ็ดสิบสี่แล้วนะครับ ต่อไปครับเจ็ดสิบห้าปิดตาเนื้อผงลงรักนะครับนี่นะครับ โอ้ดูเข้มขลังมากองค์นี้องค์ที่เจ็ดสิบห้านะครับนี่ดูผิวหิ่งๆขี้ฝุ่นเกาะใยอะไรเกาะเต็มไปหมดเลยองค์นี้องค์ที่เจ็ดสิบห้านะครับ ต่อไปครับเจ็ดสิบหกนะครับ จะเป็นสมเด็จวัดเกตหกชั้นนะครับนี่ตัดแบบกว้างๆนะครับตัดปีกกว้างลงรักปิดทองนะครับเจ็ดสิบหกนะครับองค์นี้ ต่อไปครับเจ็ดสิบเจ็ดก็จะเป็นบางขุนพรหมกรุใหม่พิมพ์เส้นได้นะครับนี่องค์นี้องค์ที่เจ็ดสิบเจ็ด องค์ต่อไปครับเจ็ดสิบแปดก็จะเป็นวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับองค์นี้เจ็ดสิบแปดนะครับนี่นะครับ ต่อไปครับเจ็ดสิบเก้านะครับ อ่าปิดตาหลวงปู่โต๊ะข้างกนกนะครับแช่น้ำมนต์นะครับนี่สวยงามมากๆองค์นี้องค์ที่เจ็ดสิบเก้า องค์ต่อไปครับองค์ที่แปดสิบนะครับก็จะเป็นฤาษีหลวงพ่อแฉ่งนะครับ นี่นะครับองค์นี้องค์ที่แปดสิบนะครับฤาษีหลวงพ่อแฉ่งนะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่แปดสิบเอ็ดนะครับก็จะเป็นจอบเล็กหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับนี่นะครับองค์นี้องค์ที่แปดสิบเอ็ด องค์ต่อไปครับแปดสิบสอง อ่าเหรียญหล่อหลวงพ่อน้อยนะครับองค์นี้องค์ที่แปดสิบสองนะครับเหรียญหล่อหลวงพ่อน้อยนะครับ นี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่แปดสิบสามนะครับนี่นางพญาพิมพ์อกนูนเล็กนะครับตัดแบบแปลกๆนะครับนี่ตัดแบบแปลกๆนะครับองค์นี้องค์ที่แปดสิบสาม องค์ต่อไปครับแปดสิบสี่นะครับ อ่าพระปิดตานะครับเนื้อตะกั่วนะครับนี่องค์นี้นะครับแปดสิบสี่นะครับพระปิดตาเนื้อตะกั่ว องค์ต่อไปนะครับองค์ที่แปดสิบห้าอ่าเป็นพระพุทธชินราชใบเสมาเนื้อชินเงินพิมพ์ฐานเตี้ยนะครับ อ่านี่เป็นเนื้อชินเงินพิมพ์ฐานเตี้ยนะครับแปดสิบห้านะครับ ต่อไปครับแปดสิบหกนะครับก็จะเป็นสมเด็จอันนี้เขาเรียกว่าสมเด็จปกโพนะครับ กุอะไรวะ กุเดียวกับพิมพ์เปลวเพลิงเปลวเพลิงอะไรนะแหมจำชื่อกุไม่ได้แกองค์นี้องค์ที่แปดสิบหกนะครับ ต่อไปครับแปดสิบเจ็ดนะครับอ่าบางขุนพรหมพิมพ์เจดีนะครับองค์นี้นะครับองค์นี้องค์ที่แปดสิบเจ็ดนะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่แปดสิบแปดก็จะเป็นวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับนี่นะครับแปดสิบแปดวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ องค์ต่อไปครับแปดสิบเก้าครับอ่านางพญาพิมพ์เข่าตรงนะครับนี่องค์นี้องค์ที่แปดสิบเก้านางพญาพิมพ์เข่าตรง นี่สวยๆเลย ต่อไปครับเก้าสิบนะครับก็จะเป็นลูกสะกดหลวงปู่ทิมนะครับนี่มีโค้ดศาลานะครับนี่นะครับลูกสะกดหลวงปู่ทิมนะครับองค์นี้องค์ที่เก้าสิบ องค์ต่อไปครับเก้าสิบเอ็ดนะครับจะเป็นเหรียญอัปปะก้านะครับหลวงปู่โตะนะครับหลังพัดยศนะครับปีหนึ่งแปด อ่าเก้าสิบเอ็ดนะครับองค์นี้ ต่อไปครับเก้าสิบสองก็จะเป็นปิดตานะครับหลวงปู่เอี่ยมนะครับปิดตาหลวงปู่เอี่ยมพิมพ์แจกแม่ครัวนะครับนี่องค์นี้องค์ที่เก้าสิบสอง ต่อไปครับเก้าสิบสามนะครับอ่าสมเด็จบางขุนพรหมนะครับนี่พิมพ์แปลกๆนะครับองค์นี้องค์ที่เก้าสิบสาม องค์ต่อไปครับองค์ที่เก้าสิบสี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเหรียญชินราชหลวงปู่สุขปลุกเสกนะครับเนื้อตะกั่วรองพิมพ์นะครับนี่องค์นี้องค์ที่เก้าสิบสี่ องค์ต่อไปครับองค์ที่เก้าสิบห้าก็จะเป็นหลวงพ่อปานนะครับขี่หนุมานนะครับลงรักปิดทองด้วยนี่สวยงามมากๆองค์นี้องค์ที่เก้าสิบห้า ต่อไปครับเก้าสิบหกนะครับก็จะเป็นบางขุนพรหมพิมพ์ใหญ่นะครับนี่นะครับบางขุนพรหมเยอะนะครับ อี พี นี้นะครับบางขุนพรหมเยอะองค์นี้องค์ที่เก้าสิบหก องค์ต่อไปครับองค์ที่เก้าสิบเจ็ดก็จะเป็นสมเด็จวังหน้านะครับผงตะไบทองเนื้อสีฟ้านะครับนี่องค์นี้องค์ที่เก้าสิบเจ็ด ต่อไปครับเก้าสิบแปดนะครับอ่าวังหน้าเช่นกันนะครับขาโต๊ะเนื้อสีดำนะครับองค์นี้องค์ที่เก้าสิบแปดเลยจัดไปเลยนะครับนี่ องค์ต่อไปครับองค์ที่เก้าสิบเก้าก็จะเป็นเหรียญเสมาหลวงปู่ทิมนะครับสวยๆเลยนะครับนี่นะครับองค์นี้องค์ที่เก้าสิบเก้า ต่อไปนะครับองค์ที่หนึ่งร้อยนะครับก็จะเป็นหลวงพ่อเงินขี้ตาสามชายนะครับองค์นี้องค์ที่หนึ่งร้อยนะครับหลวงพ่อเงินขี้ตาสามชายนี่นะครับ อ่า ต่อไปนะครับองค์ที่หนึ่งร้อยหนึ่งนะครับ อ่าเป็นขุนแผนนะครับหลวงปู่ทิมด้านหลังเป็นปิดตานะครับอ่าองค์นี้องค์ที่หนึ่งร้อยหนึ่งนะครับ องค์ต่อไปครับหนึ่งร้อยสองก็จะเป็นพิมพ์ฐานแซมนะครับบางขุนพรหมนะครับพิมพ์ฐานแซมนะครับหนึ่งร้อยสองนะครับ นี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับหนึ่งร้อยสามก็จะเป็นหลวงพ่อเงินนะครับนี่ไม่รู้กุไหนนะครับออกหลายกุเหลือเกินนะครับนี่องค์นี้นะครับเป็นพิมพ์นิยมนะครับ องค์นี้องค์ที่หนึ่งร้อยสามนะครับ องค์ต่อไปครับหนึ่งร้อยสี่ก็จะเป็นบางขุนเอ้ยเป็นวัดระฆังพิมพ์ปกโพนะครับองค์นี้องค์ที่หนึ่งร้อยสี่นะครับวัดระฆังพิมพ์ปกโพ สวยงามมากๆองค์ต่อไปนะครับองค์ที่หนึ่งร้อยห้า อ่ะบางขุนพรหมนะครับพิมพ์สังคติมีหูนะครับองค์นี้องค์ที่หนึ่งร้อยห้านะครับนี่นะครับ ต่อไปนะครับหนึ่งร้อยหกนะครับ อ่าสมเด็จสีเหลืองนะครับหลังตาชัดนะครับนี่เป็นสีเหลืองสวยงามมากๆนะครับองค์นี้องค์ที่หนึ่งร้อยหก องค์ต่อไปครับหนึ่งร้อยเจ็ดนะครับปิดตาจิ๋วนะครับนี่ปิดตาหลวงปู่สุขนะครับ เนื้อผงคุกลักนะครับองค์เล็กนิดเดียวนะครับนี่องค์นี้องค์ที่หนึ่งร้อยเจ็ดนะครับนี่นะครับใครไว้ก่อนได้ก่อนนะครับ องค์ต่อไปครับหนึ่งร้อยแปดก็จะเป็นหลวงพ่อเงินพิมพ์ชาวบ้านนะครับนี่ถืออุ้มบาทนะครับองค์นี้องค์ที่หนึ่งร้อยแปด เป็นเนื้อโลหะผสมนะครับ องค์ต่อไปนะครับหนึ่งร้อยเก้านะครับอันนี้ก็จะเป็นกรุท้ายตลาดหรือเปล่าหรือว่า ไม่มั่นใจนะครับเป็นพระกุนะครับองค์นี้องค์ที่หนึ่งร้อยเก้านะครับ องค์ต่อไปนะครับหนึ่งร้อยสิบก็จะเป็นนางพญาพิมพ์สังคตินะครับอีกหนึ่งองค์นะครับนี่องค์นี้องค์ที่หนึ่งร้อยสิบนะครับเป็นเนื้อทูโทนนะครับด้านหน้าสีออกดำๆด้านหลังออกสีน้ำตาลนะครับ หนึ่งร้อยสิบนะครับองค์นี้ ต่อไปนะครับหนึ่งร้อยสิบเอ็ดก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่ทิมเนื้อทองแดงนะครับนี่นะครับองค์นี้องค์ที่หนึ่งร้อยสิบเอ็ด องค์ต่อไปครับหนึ่งร้อยสิบสองก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะครับนี่นะครับเนื้อทองแดงรมดำนะครับปีหนึ่งเก้า หนึ่งร้อยสิบสอง องค์ต่อไปครับหนึ่งร้อยสิบสามอ่าบางขุนพรหมนะครับพิมพ์เส้นได้นะครับนี่องค์นี้นะครับองค์ที่หนึ่งร้อยสิบสาม องค์ต่อไปนะครับ หนึ่งร้อยสิบสี่นะครับอ่าเป็นพระผงหลวงพ่อเต๋นะครับ นี่นะครับพระผงหลวงพ่อเต๋จุ่มรักนะครับ หลังปิดตานะครับองค์นี้องค์ที่หนึ่งร้อยสิบสี่ องค์ต่อไปนะครับหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยสิบห้านะครับก็จะเป็นหลวงพ่อเงินนะครับใบพุทรานะครับ ออกวัดห้วยเขนนะครับนี่องค์นี้องค์ที่หนึ่งร้อยสิบห้านะครับเป็นเหรียญหล่อนะครับใบพุทราออกวัดห้วยเขน องค์ต่อไปนะครับหนึ่งร้อยสิบหกนะครับอ่ะหลวงปู่สุขนะครับนี่นะครับแปลกๆนะครับไม่ตัดเลยนะครับมีห้าองค์นะครับนี่นะครับ เป็นเนื้อโลหะผสมนะครับเป็นพิมพ์รัศมีเลยนะครับนี่มีห้าองค์นะครับ นี่นะครับไม่ตัดนะครับองค์นี้องค์ที่หนึ่งร้อยสิบหก องค์ต่อไปนะครับหนึ่งร้อยสิบเจ็ดนะครับอ่าวัดระฆังพิมพ์ใหญ่เกตทะลุซุ้มนะครับองค์นี้นะครับหนึ่งร้อยสิบเจ็ด องค์ต่อไปนะครับหนึ่งร้อยสิบแปดนะครับ รูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับนี่นะครับองค์นี้องค์ที่หนึ่งร้อยสิบแปด นี่นะครับ องค์ต่อไปครับหนึ่งร้อยสิบเก้านะครับอ่าพระรอดพิมพ์ใหญ่นะครับนี่องค์นี้องค์ที่หนึ่งร้อยสิบเก้า ต่อไปครับหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับ อ่าบางขุนพรหมนะครับพิมพ์ฐานคู่นะครับนี่นะครับองค์นี้องค์ที่หนึ่งร้อยยี่สิบนะครับบางขุนพรหมพิมพ์ฐานคู่ องค์ต่อไปนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดนะครับอ่านางพญานะครับนี่คลาสสิกนะครับมีเอียงเอียงหน่อยๆธรรมชาตินะครับเป็นเข่าตรงนะครับองค์นี้องค์หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดนะครับ นี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบสองนะครับก็จะเป็นเหรียญหล่อนะครับเหรียญหล่อเก่าๆไม่ทราบที่นะครับหนึ่งร้อยยี่สิบสอง องค์ต่อไปนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบสามนะครับอ่าอันนี้ก็จะเป็นพิมพ์สังคติไม่มีหูหรือว่าฐานแซมวะเนี่ยอ่านี่นะครับ บางขุนพรหมนะครับองค์นี้องค์ที่หนึ่งร้อยยี่สิบสามนะครับ องค์ต่อไปนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ก็จะเป็นสมเด็จหลังตาฉัตรนะครับนี่นะครับลงรักปิดทองนะครับองค์นี้องค์ที่หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ องค์ต่อไปนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบห้าก็จะเป็นอกคุดนะครับนี่บางขุนพรหมพิมพ์อกคุดนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบห้านะครับ นี่นะครับ ต่อไปนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบหกอ่าหลวงปู่สุขนะครับนี่นะครับ เป็นเนื้อตะกั่วชินนะครับองค์นี้องค์ที่หนึ่งร้อยยี่สิบหกนะครับ องค์ต่อไปนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดนะครับอ่า เหมือนจะเป็นพิมพ์เจดีนะครับหรือปกโพไม่มั่นใจนะครับเพราะคาบกุมันมองไม่ค่อยชัดนะครับนี่นะครับ เป็นบางขุนพรหมเช่นกันนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ต่อไปนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบแปดนะครับ นี่วัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับ ไอ้เนื้อแบบปึกปักปึกปักต่อไปนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบเก้านะครับ นี่นะครับบางขุนพรหมเส้นได้นะครับคราบกุแบบไหนนะครับเลือกเอาเลยนะครับ อี พี นี้นะครับบางขุนพรหมมันๆทุกองค์นะครับหนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ต่อไปนะครับหนึ่งร้อยสามสิบก็จะเป็นพิมพ์ฐานคู่นะครับนี่องค์นี้องค์ที่หนึ่งร้อยสามสิบองค์สุดท้ายแล้วเดี๋ยวท้ายคลิปเจอแล้วหลวงพ่อกั้นเนื้อเงินนะ นี่ตีกลับมาไม่รับของ อ่านี่หนึ่งร้อย ไอ้หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดองค์สุดท้าย เนื้อเงินนะครับหลวงพ่อกั้นเนื้อเงินนะครับเอา หนึ่งพัน บาทพอนะครับวันนี้นะครับของตีกลับมาโคตรเซ็งเลยนะครับหลายเจ้านะ ถ้าใคร ลูกค้าใหม่แล้วซื้อเยอะผมต้องขออภัยบางทีขอโอนก่อนนะครับมีอยู่คนนึงเอะใจแล้ว อยู่โรงพยาบาลอยู่สระบุรีอ่ะอ่าโรงพยาบาลอะไรวะจิตเวชอ่ะเออเขาบอกเขารับโอ้แปลกใจตีกลับมาโหสองพันพันสี่นะครับเอาเซ็งเลย อ่านี่นะครับเป็นเหรียญเนื้อเงินนะครับนี่นะครับเนื้อเนื้อเงินนะครับหลวงพ่อกันเอา หนึ่งพัน บาทนะครับท้ายคลิปนะครับอ่าถ้าชอบยังไงก็รีบโทรมารีบทักไลน์มาเลยนะครับศูนย์ เก้า หก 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 หนึ่ง สี่ แปด สี่ แปด นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับขอบคุณครับ